ซูร์ยาซีนซูร์ยาซีนเป็นบัญญัติมักกิยะมี83ามอายะความหมายโดยสรุปของซูร์ยาซีนซูร์ยาซีนเป็นซูร์มักกิยะที่ประมวลไว้ด้วยเรื่องสำคัญสาคัญที่เป็นหลักการสามเรื่องคือการศรัทธาการฟื้นคืนชีพและการชุมนุมตลอดจนเรื่องของชาวหมู่บ้านและหลักฐานที่ยืนยันถึงความเป็นเอกะแห่งพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก สุร้นนี้ได้เริ่มด้วยการสาบานด้วยอันกุรานุลกรีมถึงความถูกต้องสมบูรณ์ของวาฮีและความจริงแห่งสารของมุฮัมมัดสลลัลลฮุอะลัยฮิวะสัลลัมแล้วได้กล่าวถึงพวกกุฟฟาากุเรชชาวมักกะซึ่งพวกเขาได้ดำเนินชีวิตอยู่ในการหลงผิดและหลงทางที่เกินขอบเขตและปฏิเสธการเป็นรอซศูลของมุฮัมมัดอิบนับดุลลฮ์สุลลัลลฮุอะลัยฮิวะสัลลัมดังนั้นการลงโทษของอัลลอฮ์สุบฮานะฮูตาลา จึงเหมาะสมและคู่ควรแก่พวกเขาสุรหอนนี้ได้นำเอาเรื่องราวของชาวเมืองอันตอกียะซึ่งพวกเขาได้ปฏิเสธศรัทธามากล่าวไว้เพื่อเตือนให้นึกถึงผลแห่งการปฏิเสธอัลวะฮีและศาลตามรูปแบบของอัลกุรอานในการใช้เรื่องราวหรือเหตุการณ์ในอดีตมาเป็นบทเรียนและนิทั์อุทาหนสุระนี้ได้กล่าวถึงท่าทีของนักเผยแผ่มุมินผู้หนึ่งคือฮับีบุนนัจจาร ซึ่งเขาได้สั่งสอนกลุ่มชนของเขาแล้วกลุ่มชนนั้นได้ฆ่าเขาอล,ลัยซุบฮาห์นูตาลาจึงได้ทรงให้เขาได้เข้าสวรรค์และพระองค์ก็ไม่ได้ทรงประวิงเวลาให้แก่บรรดาอาชญากรเหล่านั้นพระองค์ทรงฆ่าชีวิตของพวกเขาด้วยเสียงกำปนาจนพินาศย่อยยับสุร้อนี้ได้กล่าวถึงหลักฐานแห่งเดชานุภาพและความเป็นเอกภาพในจักรวาลอันน่าประหลาดนี้เริ่มด้วยภาพลักษณ์ของแผ่นดินที่แห้งแลง้งได้กลับมามีชีวิตชีวาขึ้น และภาพลักษณ์ของกลางคืนเมื่อกลางวันได้ผ่านพ้นไปจนกลายเป็นมืดมิดภาพลักษณ์ของดวงอาทิตย์อันเจิดจ,จ้าที่หมุนโคจรไปด้วยเดชานุภาพของอัลลอฮ์ภาพลักษณ์ของดวงจันทร์ที่โคจรไปตามจัก,กรราศีของมันและภาพลักษณ์ของพิภพ,พ,พที่บรรทุกลูกหลานของมนุษย์ตั้งแต่ดึกดำบัรมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ทั้งหมดนี้ เป็นหลักฐานยืนยันอย่างชัดแจ้งถึงเดชานุภาพของอเลสซุปฮานะหูตาลาผู้ยิ่งใหญ่และสูงส่งยิ่งสูระอนนี้ได้กล่าวถึงวันกิยามะและความน่ากลัวของมันกล่าวถึงการเป่าสังแห่งวันฟื้นคืนชีพและวันชุมนุมซึ่งมนุษย์จะออกมาจากกุโบร์กล่าวถึงชาวสวรรค์และชาวนรกและการแบ่งแยกระหว่างบรรดามุมินกับบรรดาอาชญากรในวันอันน่าหวาดกลัวนั้น จนกระทั่งถึงบรรดาผู้ที่มีความสุขจะพำนักอยู่ในสวรรค์อย่างถาวรและบรรดาผู้ที่มีความทุกข์ก็จะลงไปอยู่ในนรกจะหันนำที่มีไฟลุกโชนสูร้อนนี้ได้จบลงด้วยการกล่าวถึงเรื่องสำคัญคือเรื่องการฟื้นคืนชีพพร้อมได้มีหลักฐานมายืนยันว่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปรานีผู้ทรงเมตตาเสมอยาซีนและอัลกุรอานอลฮ ح ك ีมยาซีนขอสาบานด้วยอัลกรุรอานที่มีคำสั่งอันรัดกุมแท้จริง เจ้าเป็นผู้หนึ่งในหมู่ผู้ถูกส่งมาอย่างแน่นอนเป็นผู้อยู่บนแนวทางอันเที่ยงธรรม,รรม,รม,ม,มอันคุรอานนี้เป็นการประทานลงมาจากพระผู้ทรงอำนาจผู้ทรงเมตตาเสมอเพื่อเจ้าจากได้ตักเตือนกลุ่มชนหนึ่ง ซึ่งบัมพบุรุษของพวกเขาไม่ได้ถูกตักเตือนมาก่อนดังนั้นพวกเขาจึงไม่สนใจโดยแน่นอนพระประกาศิทธ์ได้เป็นที่สมจริงแล้วแก่ส่วนมากของพวกเขาเพราะพวกเขาไม่ศรัทธา م م แท้จริงเราได้คล้องพันธนาการที่คอของพวกเขามันจึงห้อยลงมาที่คางของพวกเขาดังนั้นศีรษะของพวกเขาจึงเหนื่อยขึ้น และเราได้ทำเครื่องกีดขวางไว้ข้างหน้าพวกเขาและเครื่องกีดขวางไว้ข้างหลังพวกเขาและเราได้คลุมพวกเขาไว้อย่างมิดชิดดังนั้นพวกเขาจึงมองไม่เห็น และมีผลเท่ากันแก่พวกเขาเจ้าจะตักเตือนพวกเขาหรือไม่ตักเตือนพวกเขาก็ตามพวกเขาก็จะไม่ศรัทธาอิ م นา ذر من ا ت ب ع الذكر و خ ش الرحمن بالغيب แท้จริงเจ้าเพียงแต่ตักเตือนผู้ที่ปฏิบัติตามข้อตักเตือนเท่านั้นและเขาเกรงกลัวพระผู้ทรงกรุณาปราณีโดยทางลับดังนั้นจงแจ้งข่าวดีแก่เขาด้วยการอภัยโทษและรางวัลอันมีเกียรติอ n n a n น a m n ุ h i al m a าว a wa naktabu d a m w าุลชยออิินนีมมบแท้จริงเราเป็นผู้ให้คนตายกลับมามีชีวิตขึ้นและเราบันทึกสิ่งที่พวกเขาได้ประกอบไว้แต่ก่อนและร่องรอยของพวกเขาและทุกสิ่งนั้นเราได้รวบรวมไว้อย่างครบถ้วนในบันทึกอันชัดแจ้ง لهم الق ث ذ และจงเล่าเรื่องชาวเมืองอัตตอกียะแก่พวกเขาเมื่อมีทูตหลายคนมายังเมืองนั้น إ เมื่อเราได้ส่งทูตสองคนไปยังพวกเขาพวกเขาได้ปฏิเสธเขาทั้งสองดังนั้นเราอัลลอฮ์จึงเพิ่มพลังด้วยการส่งทูตคนที่สามแล้วพวกเขาบรรดาทูตได้กล่าวว่าแท้จริงพวกเราถูกส่งมาอย่างพวกท่าน พวกเขาชาวเมืองกล่าวว่าพวกท่านไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเป็นสามัญชนเช่นเดียวกับพวกเราและพระผู้ทรงกรุณาปรานีมิได้ประทานสิ่งใดลงมาพวกท่านมิได้เป็นอื่นใดนอกจากกล่าวเท็จ พวกเขาบรรดาทูตกล่าวว่าพระเจ้าของเราทรงรู้ดียิ่งกว่าแท้จริงเราถูกส่งมาอย่างพวกท่านอย่างแน่นอนและไม่มีหน้าที่อื่นใดแก่พวกเรานอกจากประกาศเชิญชวนอันชัดแจ้งเท่านั้น พวกเขากล่าวว่าแท้จริงพวกเราถือเป็นลางร้ายต่อพวกท่านหากพวกท่านไม่ยอมหยุดยัง้งเราจะเอาหินคว้างพวกท่านจนตายและแน่นอนการลงโทษอันเจ็บปวดจากพวกเราจะประสบแด่พวกท่าน كم كم พวกเขาบรรดาทูตกล่าวว่าลางร้ายของพวกท่านอยู่กับพวกท่านนั่นเองพวกท่านได้ถูกตักเตือนมาก่อนแล้วไม่ใช่หรือเปล่าดอกพวกท่านเป็นหมู่ชนผู้ฝ่าฝืนต่างหากวจ้ามิอกลดีนติรจยสา และมีชายคนหนึ่งจากสุดหัวเมืองได้มาอย่างรีบเร่งเขากล่าวว่าโอ้หมู่ชนของฉันเอย๋ยจงปฏิบัติตามบรรดาทูตเหล่านี้เถิดพวกท่านจงปฏิบัติตามผู้ที่มิได้เรียกร้องรางวัลใดๆจากพวกท่านและพวกเขา เป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องทีดายะและทำไมเล่าฉันจะไม่เขารพพักดีผู้ทรงบังเกิดฉันและอย่างพระองค์เท่านั้นที่พวกท่านจะถูกนำกลับไป ออออะััตดดมมนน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 ีาาลลลลยุุุุุบชชชกจะให้ฉันยึดถือพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์กระนั้นหรือหากพระผู้ทรงกรุณาปราณีทรงประสงค์จะก่อความทุกข์ยากแก่ฉัน การชัฟ้าอาของพวกเขาจะไม่ก่อประโยชน์อันใดแก่ฉันเลยและพวกเขาก็จะช่วยฉันให้รอดพ้นจากการลงโทษไม่ได้เลยิิิสีอนแท้จริงเมื่อน,นั้นฉันจะอยู่ในการหลงผิดอย่างชัดแจง้งแท้จริงฉันศรัทธาต่อพระเจ้าของพวกท่าน ดัััังงงนนนน้่นทาวิกพะจฟส ة, ال, มีเสียงกล่าวว่าจงเข้าไปในสวรรค์เขากล่าวว่าโอมาดว่าหมู่ชนของฉันได้รู้สภาพของฉัน وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنْزِلِينَ ถึงการที่พระเจ้าของฉันทรงอภัยโทษให้แก่ฉันและทรงทำให้ฉันอยู่ในหมู่ผู้มีเกียรติและเราไม่ได้ส่งไพร่พลลงมาจากฟากฟ้า,กากแก่หมู่ชนของเขาหลังจากนั้น และเราก็ไม่ใช่เป็นผู้สง่งพวกเขาลงมามันไม่ใช่อื่นใดเลยนอกจากเสียงกำปนาตเพียงครั้งเดียวแล้วเมื่อน,นั้นพวกเขาก็ดับเงียบย โอ้อนิจจาต่อปวงเบาไม่มีรอซูลคนใดมายัางพวกเขาเว้นแต่พวกเขาได้เยยหยันเขาพวกเขาไม่ได้พิจารณาดอกหรือว่ากี่ศตวรรษมาแล้วก่อนหน้าพวกเขาเราได้ทำลายโดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้กลับมาอย่างพวกเขา และแต่ละคนในพวกเขาทั้งหมดจะถูกนำมาปรากฏตัวต่อหน้าเราและสัญญาณหนึ่งสำหรับพวกเขาก็คือแผ่นดินที่แห้งแล้ง เราได้ให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาและเราได้นำมเมล็ดพืชออกมาจากมันซึ่งส่วนหนึ่งจากมเมล็ดนั้นพวกเขาใช้กินและเราได้ทำให้มีในแผ่นดินนั้นเรื่องสวนมากมายจากอินทผลัมและอัง่นและเราได้ทำให้มีตาน้ำในนั้น لِيَأْكُلُوا عَمِلَتْهُ أَفَلَا أَيْدِ يَشْكُرُونَ وَمَا مِنْ ثَمَرِهِ ِهِمْ เพื่อพวกเขาจะได้กินผลไม้ของมันและจากสิ่งที่มือของพวกเขาได้กระทำมันขึ้นแล้วพวกเขาจะไม่ขอบคุณกระนั้นหรือ حان มหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่พระผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทั้งหมดเป็นคู่คู่จากสิ่งที่แผ่นดินได้ให้มันงอกเงยขึ้นมาและจากตัวของพวกเขาเองและจากสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ ه ه م م และสัญญาณหนึ่งสำหรับพวกเขาก็คือกลางคืน เราได้ถอนกลางวันออกจากมันแล้วพวกเขาก็อยู่ในความมืดและดวงอาทิตย์โคจรตามวิธีของมันนั่นคือการกำหนดของพระผู้ทรงอำนาจผู้ทรงรอบรู้ดวงร์กดรนาหมนลัสตาอาดคะอรจูนลกดี และดวงจันทร์นั้นเราได้กำหนดให้มันโครจรตามตำแหน่งจนกระทั่งมันได้กลายมาเป็นเช่นกิ่งอินทพลมแหง้งด,ดวงอาทิตย์ก็ไม่สมควรอนุมัติแก่มันที่จะไล่ตามใกล้ดวงจันทร์ และกลางคืนก็จะไม่ล้ำหน้ากลางวันทั้งหมดนั้นจะเวียนว่ายอยู่ในจักรราศีและสัญญาณหนึ่งสำหรับพวกเขาก็คือเราได้บรรทุกลูกหลานของพวกเขาไว้ในเรือจนเต็มและลันาหนรบ และเราได้สร้างทำนองเดียวกันนี้เรือใหญ่แก่พวกเขาเพื่อให้พวกเขาขับขี่และถ้าเราประสงค์เราก็จะจมพวกเขาเสียแล้วจะไม่มีผู้ร้องตะโกนเพื่อขอความช่วยเหลือให้แก่เขาและพวกเขาก็จะไม่ถูกช่วยให้รอดผลจากการจมน้ำตายด้วย เว้นแต่ด้วยความเมตตาจากเราและความเพลิดเพลินชั่วระยะหนึ่งคและเมื่อได้มีเสียงกล่าวแก่พวกเขาว่าจงระวังสิ่งที่อยู่ข้างหน้าพวกเจ้าและสิ่งที่อยู่ข้างหลังพวกเจ้าเพื่อพวกเขาจะได้รับความเมตตา َمَا كَانُوا และไม่มีสัญญาณใดในบรรดาสัญญาณของพระเจ้าของพวกเขาได้มีมาอย่างพวกเขาเว้นแต่พวกเขาจะผินหลังให้แก่สัญญาณนั้นนُน و ا ق ا ل ا ل ذ ي ن ك ف ر و ا ل ل ذ ي ن آ م ن و ا أ ن ط ع م م ن ل و ي ش ا ء ا ل ل ه أ ط ع م ه إن أن إ ن أ ن ت م إ ل ا ف ي ض ل ا ل م ب ي ن และเมื่อมีเสียงกล่าวแก่พวกเขาว่าจงบริจาคจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานเป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาได้กล่าวแก่บรรดาผู้ศรัทธาว่า เราจะให้อาหารแก่ผู้ที่หักอัลลอฮ์ทรงประสงค์ก็จะให้อาหารแก่เขากระนั้นหรือพวกท่านไม่ใช่อื่นใดเลยนอกจากอยู่ในการหลงผิดอย่างชัดแจ้งและพวกเขากล่าวว่าเมื่อใดเล่าสัญญานี้จะเกิดขึ้นหากพวกท่านเป็นผู้สัตว์จริง พวกเขาไม่ได้คอยสิ่งใดเลยนอกจากเสียงกัมปนาทเพียงครั้งเดียวซึ่งจะฆ่าชีวิตพวกเขาในขณะที่พวกเขาโต้เถียงกันอยู่แล้วพวกเขาก็ไม่สามารถจะสั่งเสียอันใด และพวกเขาก็ไม่ทันที่จะกลับไปยังครอบครัวของพวกเขาได้และสังก็จะถูกเป่าขึ้นทันใดนั้นพวกเขาจะออกจากหลุมฝังศพแล้วพวกเขาจะรีบรุดไปยังพระเจ้าของพวกเขา พวกเขากล่าวว่าโอ้ความหายนะที่ประสบแก่เราใครเล่าที่ให้เราฟื้นขึ้นจากที่นอนของเรากุบบอจะมีเสียงกล่าวขึ้นว่านี่แหละคือสิ่งที่พระผู้ทรงกรุณาปราณีได้ทรงสัญญาไว้และบรรดาราสซูลได้กล่าวสมจริงแล้ว م م ไม่มีอะไรดอกนอกจากเสียงกัมปนาตเพียงครั้งเดียวทันใดนั้นพวกเขาทั้งหมดก็จะถูกนำมาปรากฏต,ต่อหน้าเราในวันนั้น ไม่มีชีวิตใดผู้ใดจะถูกอายุติธรรมแต่ประการใดและพวกเจ้าจะไม่ได้รับการตอบแทนนอกจากสิ่งที่พวกเจ้าได้ปฏิบัติไว้แท้จริงในวันนั้นชาวสวรรค์จะอยู่ในกิจกรรมอันสุขสำราญแท้จริงในวันนั้นชาสวรรค์จอยู่ใกิกมอันสุขสำราญ พวกเขาและคู่ครองของพวกเขาจะอยู่ภายใต้ร่มเงานอนเอกเนกอยู่บนเก้าอี้นวมสำหรับพวกเขาในสวนสวรรค์นั้นจะมีผลไม้หลากชนิดและสำหรับพวกเขาจะมีสิ่งที่พวกเขาต้องการ min ความสานติ พระดำรัสหนึ่งจากพระเจ้าผู้ทรงเมตตาเสมอวัมจาซุลยาวมาอายุฮัลมุจริมูนโอบรรดาอาชญากรทั้งหลายเอ๋ยวันนี้พวกเจ้าจงถอยห่างออกไปให้พ้นอาลัมอะฮัดอิลัยคุมยาบานีอาดัมอัลลาตะอบุดุชชัยฏอน ข้ามีได้บัญชาพวกเจ้าดอกหรือโอลูกหลานของอาดัมเอย๋ยว่าพวกเจ้าอย่าได้เคารพบ,บูชาชัยตอนมารร้ายแท้จริงมันนั้นเป็นศัตรูตัวฉกาจของพวกเจ้าและพวกเจ้าจงเคารพพักดีต่อข้านี่คือแนวทางอันเที่ยงแท้

ซึ่งพวกเจ้าถูกสัญญาไวา้วันนี้พวกเจ้าเข้าไปลิ้มรสมันเนื่องเพราะพวกเจ้าปฏิเสธวันนี้เราจะปิดผนึกปากของพวกเขาและมือของพวกเขาจะพูดแก่เราและเท้าของพวกเขา จะเป็นพยานตามที่พวกเขาได้ปฏิบัติไว้และหากเราประสงค์เราก็จะทำให้ตาของพวกเขาบอดลงแล้วพวกเขาก็จะคลำหาทางแต่พวกเขาจะเห็นได้อย่างไร ولو نشاء علم سخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضي َا ولا يرجعون لهب رو ประสงค์เราจะแปลงรูปของพวกเขาให้อยู่กับที่ของพวกเขาแล้วพวกเขาก็จะไม่อาจไปข้างหน้าได้และไม่อาจจะถอยกลับได้ ومن نعمر هن نكسه بالخلق افلا ي, ي ع และผู้ใดที่เราทำให้เขามีอายุยืนนานเราจะให้กลับไปสู่สภาพเมื่อตอนแรกเกิดและพวกเขาไม่ใช่สติปัญญาใคร่ครวญบ้างหรือเราไม่ได้สอนกวีนิพนธ์แก่เขาโมหมัดและไม่เหมาะสมแก่เขาที่จะเป็นกวีคำพินี้ไม่ใช่อื่นใดเลยนอกจากเป็นข้อตักเตือน

และพวกเขาไม่ได้พิจารณาดูดอกหรือเราได้สร้างปศสุสัตว์ขึ้นมาเพื่อพวกเขาจากสิ่งที่มือของเราได้ทำขึ้นแล้วพวกเขาก็ได้ครอบครองมันและเราได้ทำให้มันยอมจำนวนแก่พวกเขาดังนั้นบางชนิดมันก็เป็นพาหนะแก่พวกเขาและบางชนิด พวกเขาก็ใช้กินเป็นอาหารและในตัวของพวกมันนั้นมีประโยชน์มากหลายและเครื่องดื่มสำหรับพวกเขาแล้วพวกเขาจะยังไม่ขอบคุณอีกหรือและพวกเขาได้ยึดถือเอาพระเจ้ามากหลาย เป็นที่เคารพสักการะอื่นจากอัลลอฮ์หวังว่าพวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือจากมัน وم وم มมพวกมันไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้พวกเขาจะถูกนำมาปรากฏตัวเป็นกลุ่มๆเพื่อพวกมัน ดังนั้นอย่าได้ให้คำพูดของพวกเขาเป็นที่เสียใจแก่เจ้าแท้จริงเรารู้ดีถึงสิ่งที่พวกเขาปิดบังและสิ่งที่พวกเขาเปิดเผยมนุษย์ไม่ได้พิจารณาดูดอกหรือว่าเราได้บังเกิดเขาจากน้ำอสุจิแล้วจงดูสิ เขาได้กลายเป็นคู่ปรปักตัวชะกาศและเขาได้ยกอุทาหรณ์เปรียบเทียบแก่เราและเขาได้ลืมต้นกำเนิดของเขาเขากล่าวว่าไครเล่าจะให้กระดูกมีชีวิตขึ้นมาอีกในเมื่อมันเป็นผุยผงไปแล้ว อันชะหาอัววลมรรหว่าว่บิคุลขลกินอลีมจงกล่าวเถิดมูคมัตผู้ทรงให้กำเนิดมันครั้งแรกนั้นย่อมจะทรงให้มันมีชีวิตขึ้นมาอีกและพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้การบังเกิดทุกสิ่งอันที่จำละคุมมินัชจริลอัขดรินารัมฝ่าอันทุม ف, ف และส่งทำให้มีไฟสำหรับพวกเจ้าจากต้นไม้เขียวสดแล้วจงดูสิพวกเจ้าก็ได้จุดมันจากเชื้อไฟนั้นแวว่าใครสَ่งที่สร้างสวรรลลกด้ลวยกำลังท أَنْ ي َ خ ْ ل ُนَ م ِ ث ْ ل ไ ه ُ م ْ ب َ ل َ وَهُوَ ا ل ْ خ َ ل َّ ا ี ال ُ الْعَلِيمُ พระองค์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและจะไม่ทรงสามารถที่จะสร้างเช่นเดียวกับพวกเขากระนั้นหรือแน่นอนและพระองค์เป็นผู้ทรงสร้างที่ยิ่งใหญ่ผู้ทรงรอบรู้อแท้จริงพระบัญชาของพระองค์ เมื่อทรงประสงค์สิ่งใดพระองค์ก็จะตรัสแก่มันว่าจงเป็นแล้วมันก็จะเป็นขึ้นมาดังนั้นมหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่พระองค์ซึ่งในพระหัตถ์ของพระองค์มีอำนาจเหนือทุกสิ่งและอย่างพระองค์เท่านั้นที่พวกเจ้าถูกนำกลับไป